ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศติดตาม การดำเนินงานส่งเสริมการจัดการศึกษา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนวัดโคกป่าแพง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยหกสิบสี่ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน ภายใต้การบริหารจัดการเป็นอย่างดีของนางสาวชนางลักษณ์ใจกระจ่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโคกป่าแพง โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสอง ได้กำหนดนโยบายมุ่งเน้นการจัดการศึกษาเพื่อความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา พัฒนาคุณภาพ สร้างความปลอดภัย และยกระดับคุณภาพชีวิตในสถานศึกษา จากนโยบายดังกล่าว โรงเรียนวัดโคกป่าแพง ได้ดำเนินการตามกระบวนการบริหารงานอย่างเป็นระบบ วงจร Deming Model หรือ พี ดี ซี เอ โดยประชุมและวางแผนในการจัดสรรงบประมาณ พร้อมแต่งตั้งผู้รับผิดชอบการดำเนินงาน ตามแผนปฏิบัติการประจำปี ให้มีความสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด โรงเรียนวัดโคกป่าแพง ได้ดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ งานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนวัดโคกป่าแพง ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนให้มีคุณลักษณะด้านการทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม การมีจิตอาสา ผ่านการปลูกฝังและส่งเสริมการเป็นผู้นำให้กับนักเรียน สร้างความเป็นพลเมืองที่ดี ผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้โรงเรียนวัดโคกป่าแพง มีผลงานเกี่ยวกับนักเรียนในการทำกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทั้งในระดับประเทศ ระดับภาค และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ทั้งนี้ สภานักเรียนโรงเรียนวัดโคกป่าแพง ยังได้รับการรับรองจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และการประเมินคุณภาพการศึกษา ในด้านการนำตนเองของผู้เรียนอีกด้วย การจัดกิจกรรมลูกเสือในสถานศึกษา โรงเรียนวัดโคกป่าแพง ได้จัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เพื่อปลูกฝังระเบียบวินัยความรับผิดชอบ และผู้เรียนได้ฝึกทักษะสำคัญในด้านการเอาตัวรอดเบื้องต้น กิจกรรมนี้ช่วยเสริมสร้างร่างกายและทักษะการทำงานร่วมกัน สร้างพลเมืองที่มีคุณภาพและจิตอาสา ด้วยการดำเนินงานที่ดีเยี่ยม ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนวัดโคกป่าแพง ได้รับรางวัลทางด้านกิจกรรมลูกเสือทั้งในระดับภาค และระดับเขตพื้นที่การศึกษา การดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โรงเรียนวัดโคกป่าแพง มีการจัดทำแผน โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน ในการประชุมวางแผนและติดตามผลการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ ผ่านกิจกรรมและโครงการต่างๆในโรงเรียน รวมถึงการเฝ้าระวัง ป้องกัน และดูแลช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยง โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย และบุคลากรในสถานศึกษา เพื่อให้ผลลัพธ์ของการดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้โรงเรียนวัดโคกป่าแพง ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับเพชร จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสอง การเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนวัดโคกป่าแพง ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นหลัก โดยมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ พร้อมแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ การดำเนินงานตามแผน ให้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการประจำปี มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ และให้ความรู้ทุกเดือน โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอก และบุคลากรทางการศึกษาในการดำเนินงานด้านความปลอดภัย ทั้งนี้ยังมีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยในการจัดระเบียบพื้นที่ โดยใช้กล้องวงจรปิดกว่า สามสิบแปด ตัว การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนวัดโคกป่าแพง มีการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ตามคู่มือการดำเนินงาน จัดตั้งคณะกรรมการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนการปฏิบัติงาน รวมถึงประชุมคณะกรรมการเพื่อติดตามและสรุปผลการดำเนินงาน โดยดำเนินการตามกระบวนการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผ่านการจัดเก็บข้อมูลต่างๆ ที่นำมาซึ่งการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีคุณภาพชีวิตและการศึกษาที่ดีขึ้น เช่น ระบบ Hero o b e Care ซี ซี ที การเยี่ยมบ้าน และกสศ จากการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนได้รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล และทำให้นักเรียนได้รับทุนการศึกษา และสามารถส่งเสริมศักยภาพนักเรียนรายบุคคล โดยครูมีบทบาทในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างใกล้ชิด ด้วยการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนวัดโคกป่าแพงจึงมีการจัดเก็บข้อมูลเด็กกลุ่มเสี่ยง เด็กออกกลางคัน และการคัดกรองนักเรียนทุนปัจจัยพื้นฐาน เพื่อนำข้อมูลมาแก้ไขและวิเคราะห์ปัญหา นำไปสู่การยกระดับคุณภาพผู้เรียนให้มีศักยภาพทางการศึกษาที่สูงสุด การดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนวัดโคกป่าแพง มีการส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ในการจัดการขยะตามรูปแบบ สาม อาร์ ส่งเสริมให้สถานศึกษามีการจัดการขยะได้อย่างถูกต้อง จัดกิจกรรมโดยใช้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมของครู ผู้เรียน และชุมชนโดยรอบสถานศึกษา โครงการอาหารกลางวันและอาหารเสริมนม โรงเรียนวัดโคกป่าแพง ดำเนินโครงการอาหารกลางวันและอาหารเสริมนมอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านระบบสคูลลันเพื่อให้นักเรียนได้รับอาหารครบ ห้า หมู่ สะอาดและปลอดภัย ตามเมนูหมุนเวียนหลักโภชนาการ พร้อมตรวจสอบวัตถุดิบจากผู้รับผิดชอบงานอาหารกลางวัน ทั้งนี้หมายรวมถึงโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน ที่มีเจ้าหน้าที่ในการดูแลและดื่มนมของนักเรียนตามมาตรฐานการดำเนินงานที่ถูกต้อง ถูกหลักอนามัย และปลอดภัยในการดื่มนม ความก้าวหน้ากิจกรรมหนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพ โรงเรียนวัดโคกป่าแพง ได้ดำเนินการโครงการหนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพ โดยกำหนดอาชีพหลักเป็นการแปรรูปผักกระเฉดชะลูดน้ำเป็นกิมจิ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลผลิตทางท้องถิ่นเมืองกบินทร์บุรี และเป็นสินค้าอัตลักษณ์ของโรงเรียน กิจกรรมนี้ได้บูรณาการเข้ากับกิจกรรมชุมนุม ให้นักเรียนได้เรียนรู้ตั้งแต่กระบวนการเพาะปลูก แปรรูป ไปจนถึงการจัดจำหน่ายอย่างเป็นระบบ จากการดำเนินกิจกรรมตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด โรงเรียนวัดโคกป่าแพง ได้ดำเนินการอย่างเต็มกำลังเพื่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่เกิดกับผู้เรียนอย่างสูงสุด โรงเรียนวัดโคกป่าแพง ขอขอบคุณค่ะ